ความลับของต้นกล้วย ที่คุณยังไม่รู้
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้เนี่ยเราพามา สับต้นกล้วยกับ หญ้าสดนะเพื่อเอาไปทำปุ๋ย นี่เราจะไปทำปุ๋ยใส่ต้นไม้นะคะเนี่ย
วันนี้แม่ตาจะพามาทำปุ๋ยหมักอินทรีย์ เพื่อที่จะเอาไปไว้ใส่ผักใส่ต้นไม้ใส่ผลไม้กันให้งามๆเลยนะคะ วันนี้เขาก็ สับ หญ้าสดอยู่นะคะ ใช้หญ้าสดสับไม่ต้องละเอียดมาก แล้วก็ต้นกล้วยนะคะ อย่างดีเลยต้นกล้วยเนี่ย จะทำให้
อันนี้ก็เป็นกองปุ๋ยที่ผสมสำเร็จแล้วนะคะ
ดินดีมากเลย
ในกองปุ๋ยนี้ก็จะมีต้นกล้วยสับ มีหญ้าสดสับ มีแกลบดำ มีขี้วัว แล้วก็มี EM นะ EM ผสมน้ำแล้วก็ราดลงไปนะคะ เรากำดูนะคะว่าไม่ให้มันชื้นเกิน แล้วก็หมักเข้าไว้แบบนี้เลยนะคะ กองเข้าไว้เป็นกองแบบนี้1คืนนะ ความร้อนจะออกมานะคะ ความร้อนจะออกมาแบบรู้สึกได้เลย และอีกสัก 2-3 วันเนี่ย เราจะเอามากรอกใส่ถุงปุ๋ย นะคะ เอามากรอกใส่ถุงปุ๋ย เพื่อที่จะเอาไปใช้ได้ง่ายๆนะคะ เราจะเอาทิ้งไว้ในถุงปุ๋ยเนี่ยประมาณ1เดือนนะ เราก็จะเอาออกมาใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาหมักปุ๋ยอินทรีย์ใช้เองนะคะ ดีกว่าเราไปซื้อนะ ปุ๋ยเคมีแพงแล้วก็ทำให้ดินเนี่ยเสียด้วยนะคะ อันนี้เป็นปุ๋ยที่อยู่ใน ถุงปุ๋ยที่เราหมักเข้าไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เรากำลังสับ ต้นกล้วยกันนะคะ ชมบรรยากาศไปเพลินๆเลยนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ตาด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะเอาคลิปที่มีสาระดีๆมาฝาก คุณอีกต่อไปนะ วันนี้ก็ขอสวัสดีนะคะ ด้วยการบรรยากาศสับต้นกล้วยกันนะ ขอกระซิบนะคะ ใครที่มีต้นกล้วยนะคะ อย่าทิ้งนะคะ สับเลยค่ะ สับสับสับ แล้วเอามาไปทำเป็นปุ๋ยเลยนะคะ แม่ตา confirm นะคะว่าปุ๋ยจากต้นกล้วยนี่สุดยอดมากๆเลยค่ะ
เคยดูเลย
ดูเขาอะในไปจับ
ฟังไงนะ ฟังไงนะ เขาจะให้มากก็ไม่ได้คนมันเยอะ
อุ้ย เอาแล้วมันเอารถจักรยานไฟฟ้าพ่อไปเนี่ย รับมาเลยนะ
ตอนมันซ้อนมาแล้ว
ไวจริงอ่ะ
ดูแล้วมาแต่
เดี๋ยวจะมาเฝ้าอยู่นู่นไงเดี๋ยวไปรับให้